ด่วนเริ่มช่วงมืดตะวันตกดิน เกิดขึ้นทุกๆ 2 ปี 2 เดือน รับชมพร้อมกันทั่วประเทศ คืนนี้จนถึงรุ่งเช้าพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุ่งพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันพฤหัสบดีที่ 16 มกราคมในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพาไปดูในด้านของปรากฏการณ์ธรรมชาติ จากสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติหรือนาริส ที่ออกมาแจ้งข่าวสาร 16 มกราคม 2568 ดาวอังคาร อยู่ตรงข้ามดวงอาทิตย์ ปรากฏสว่างสีส้มแดง เห็นด้วยตาเปล่าตลอดทั้งคืนจนถึงรุ่งเช้า ดาวอังคารจะโคจรมาอยู่ในตำแหน่งตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ หมายถึงดวงอาทิตย์ โลก และดาวอังคาร จะเรียงตัวอยู่ในแนวเดียวกัน ในวันดังกล่าว ดาวอังคารจะปรากฏตั้งแต่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ซึ่งจะเกิดขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ สว่างมากเป็นสีส้มแดง สังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่าตลอดทั้งคืนจนถึงเช้าวันถัดไป นับเป็นช่วงที่เหมาะสมแก่การชมดาวอังคารเป็นอย่างยิ่ง หากชมผ่านกล้องโทรทัศน์กำลังขยายตั้งแต่ 100 เท่าขึ้นไป จะเห็นพื้นน้ำแข็งสีขาว บริเวณขั้วของดาวอังคารได้ เนื่องจากวงโคจรของดาวอังคารค่อนข้างรี และอยู่ใกล้โลกมาก เมื่อเทียบกับดาวเคราะห์วงนอกดวงอื่นๆ เป็นผลให้ดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ จะไม่ใช่วันที่ดาวอังคารเข้าใกล้โลกมากที่สุด ต่างจากดาวเสาร์และดาวพฤหัสบดี ทั้งนี้ดาวอังคารจะเข้าใกล้โลกในทุกๆ 2 ปี 2 เดือน ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากนาริส สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ ถึงอีสานแล้ว ทุกภาครับมือลมแรงวันนี้ แจ้งเตือนฝนตกหนัก 9 จังหวัด อุตุฉบับที่ 6 6 จังหวัดนี้แรงทั้งฝนทั้งลมพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ที่พรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันพฤหัสบดีที่ 16 มกราคมในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามในด้านของสถานการณ์ฝนบริเวณภาคใต้ 9 จังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนัก 6 จังหวัดพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก รวมถึงคลื่นลมแรง ลมกระโชกแรง และประกาศกรมอุตุฉบับที่ 6 รวมถึงแนวโน้มฝนประกาศกรมอุตุจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก และในด้านของพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก แนวโน้มฝนและอากาศจากผอ.สมควรต้นจาน และในด้านของสภาพอากาศในปัจจุบันจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ จากที่เมื่อวานนี้นะครับ 11 จนถึง 14 มกราคมบริเวณพื้นที่ประเทศไทย มีอุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่องทำให้อุณหภูมิในหลายพื้นที่แตะเลขหลักเดียว โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสาน บางพื้นที่มีอากาศหนาวจัดโดยเฉพาะยอดดอยยอดภูอากาศหนาวบริเวณพื้นที่พื้นราบบริเวณภาคเหนือภาคอีสานเห็นได้ชัดเจนนะครับในสื่อสังคมออนไลน์ที่มีการแชร์ภาพและคลิปในด้านของน้ำค้างแข็งที่เกิดขึ้นในบางพื้นที่ในช่วงนี้ยังคงมีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นได้นะครับบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานโดยเฉพาะทางตอนบนบริเวณยอดดอยยอดภูก็ยังคงมีเกิดขึ้นส่วนเมื่อวานนี้ 15 มกราคมซึ่งก็เป็นวันแรกที่อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น ก็เริ่มมีหมอกเข้ามาในตอนเช้าและในตอนกลางวันก็เริ่มมีเมฆคลึ้มเข้ามามากนะครับโดยเฉพาะพื้นที่บ้านของแอดมินเห็นได้ชัดเจนเลยเมื่อวานนี้คลึ้มตลอดทั้งวันเลยนะครับและที่สำคัญมีมดขนไข่ขึ้นบ้านด้วยนะครับแอดมินก็แปลกใจว่าปกติเคยเห็นแต่มดขนไข่ในช่วงฤดูฝนนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นมานะครับ 1-3 วันก็มีฝนตกฟ้าคะนองลงมาจริงและฝนตกชุกในช่วงนั้นแต่ช่วงหน้าหนาวนี้ยังไม่เคยเห็นนะครับว่ามดขนไข่แต่นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่มดขนไข่วันก่อน 14 มกราคมส่วนเมื่อวานนี้ 15 มกราคมหลังจากที่มดขนไข่แล้วนะครับก็มีฝนตกมาจริงๆนะครับแต่ไม่ใช่ฝนตกหนักตกแรงอะไรหรือฝนตกชุกอะไรนะครับก็มีฝนเข้ามาเป็นช่วงๆตลอดทั้งวันเลยนะครับเมื่อวานนี้มีฟ้าครึ้มสลับกับฝนแต่ฝนไม่หนักนะครับฝนไม่หนักไม่แรงเป็นฝนลงมาทีละ 5-10 เมตรนะครับลงมาเป็นช่วงๆแล้วก็สลับกับครึ้มแต่อากาศก็ไม่หนาวเย็นมากนักนะครับเพราะเป็นช่วงที่มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงพอดีและเมื่อวานนี้ตั้งแต่ในช่วงบ่ายตามที่แอดมินได้คาดการเอาไว้นะครับว่าจะเริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามาก็เริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามาจริงแต่มาช้าหน่อยนะครับมาถึงในช่วงเวลาประมาณ 17 นาฬิกาหลังจากที่คลึ้มแล้วนะครับในด้านของลมกระโชกแรงลงมาฟ้าคลึ้มก็ค่อยๆจางออกและหลังจากนั้นลมก็ค่อยๆกระโชกแรงเข้ามานะครับบริเวณพื้นที่บ้านของแอดมินลมแรงตลอดทั้งคืนเลยนะครับและมวลอากาศเย็นเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสานในวันนี้หลังจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับ 17 มกราคม 18 มกราคมจนถึง 19 มกราคมก็ยังคงมีลมกระโชกแรงและลมกระโชกแรงจะทำให้อุณหภูมิลดลงอีก 1-3 องศาตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้ 17 จนถึง 19 มกราคมนะครับจากที่เมื่อวานนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 12 องศาวันนี้อุณหภูมิเพิ่มขึ้นอีกเป็น 18 องศานะครับและคาดว่าในวันพรุ่งนี้จะลดลงอีกประมาณ 1-3 องศาจนถึงวันที่ 19 มกราคมจะเป็นเช่นนี้ไปนะครับและหลังจาก 19 มกราคมมวลอากาศเย็นถอยอีกนะครับอุณหภูมิจะเริ่มเพิ่มสูงขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ จนถึงในช่วงที่ 25 มกราคมนะครับหลังจากนั้น 26 มกราคมจนถึง 27 มกราคมมวลอากาศเย็นแรงขึ้นนะครับเป็นกำลังย่อมๆก็จะแผ่ลงมาปกคลุมและ 28 มกราคมถึง 30 มกราคมมวลอากาศเย็นถอยลงอีกนะครับหลังจาก 26-27 มกราคมอุณหภูมิลดลงอีกเป็นช่วงๆนะครับแต่ลดลงเป็นช่วงย่อมๆหลังจากนั้นก็จะค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นอีกมวลอากาศเย็นค่อยๆถอยเรื่อยๆนะครับแต่ยังคงมีอากาศเย็นอากาศหนาวบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานทางตอนบนพอให้ได้สัมผัสในช่วงนี้ส่วนภาคอื่นๆอุณหภูมิก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นลดหลั่นกันไป ยกเว้นในช่วงที่มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมในช่วงนี้ 16 จนถึง 19 มกราคม และอีกช่วงคือในช่วงวันที่ 26 มกราคม จนถึง 29 มกราคม ก็จะมีอุณหภูมิลดลงบ้างนะครับ เป็นบางช่วงสลับกับเพิ่มขึ้น อากาศมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับในช่วงนี้ เพราะจะเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านฤดูกาล ในด้านของลมก็มีการเปลี่ยนทิศบ้างเป็นบางช่วงที่มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงก็จะมีลมใต้พัดแทรกลงมาบ้างนะครับ หลังจากลมใต้พัดแทรกมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมาอีก ลมก็จะเปลี่ยนทิศอีกจะเป็นแบบนี้เรื่อยๆไปนะครับ จนกว่ามวลอากาศเย็นจะถอยหมดสิ้น ก็จะมีลมใต้พัดแทรกเข้ามาอย่างแน่ทิศ แต่ในช่วงนี้ลมจะไม่แน่ทิศหน่อยนะครับ ก็จะมีการสวิงตัวกลับไปมา เหมือนกับมวลอากาศเย็นที่แผ่เข้ามาปกคลุมเป็นช่วงๆดังนี้เช่นเดิมนะครับ ดังนั้นในวันนี้มวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุม ก็จะทำให้มีลมกระโชกแรงเข้ามาก่อนบริเวณพื้นที่ภาคอีสานที่ต้องเฝ้าระวังนะครับ ตั้งแต่บริเวณพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด มหาสารคาม บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ชัยภูมิ ลพบุรี สระบุรี อ่างทอง สิงห์บุรี ชัยนาท พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี รวมถึงจังหวัดตากนะครับ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกทุกจังหวัดเฝ้าระวังคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งกันด้วยนะครับ ในช่วงนี้ ลมกระโชกแรงจะมีแรงจนถึง 17 มกราคมนะครับ หลังจากนั้น 18 มกราคมเป็นต้นไป จนถึง 25 มกราคม ลมถอย และ 26 มกราคมถึง 27 มกราคม ลมมาอีกครั้งนะครับ และอากาศจะหนาวเย็นลง 26 ถึง 28 มกราคม หลังจากนั้น 29 มกราคมเป็นต้นไป มวลเย็นถอยอีก อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นอีกนะครับ ติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด นอกจากนั้นแล้วนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยายังออกมาประกาศแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในวันนี้ พื้นที่สีแดงเฝ้าระวังฝนตกหนักมากบริเวณจังหวัดยะลา ปัตตานี และนราธิวาส พื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และสงขลา ดังนั้นกรมอุตุนิยมวิทยาจึงได้ออกมาประกาศแจ้งเตือน ในเรื่องของฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยรวมทั้งทะเลอันดามัน กระทบตั้งแต่ในวันนี้ 16 ถึง 18 มกราคม มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมทะเลอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้น ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม โดยจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก 16 มกราคม ภาคใต้บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ตรัง และสตูล ส่วน 17 ถึง 18 มกราคม ภาคใต้บริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส สำหรับคลื่นลมอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น โดยทะเลอ่าวไทยจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ทะเลอันดามันคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ประชาชนที่อาศัยบริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก ระวังคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่ง ชาวเรือขอให้เพิ่มความระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน สำหรับเรือเล็กทะเลอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ควรงดออกจากฝั่งจนถึง 16-18 มกราคมนี้นะครับ ติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด นอกจากนั้นแล้วกรมอุตุนิยมวิทยา ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกยังออกแจ้งเตือน พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากและคลื่นลมแรง บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ต่อไปนี้จะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศจากผอ.สมควรต้นจาน ในระยะเวลา 15 วันล่วงหน้า 16-18 มกราคม ประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศา มีลมกระโชกแรง ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคอื่นๆ อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศา ภาคเหนืออีสานทางตอนบนยังคงมีปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งไม่ใช่หิมะนะครับ ให้ได้สัมผัส ฤดูหนาวยังไม่สิ้นสุดนะครับ ยังสัมผัสอากาศเย็นถึงหนาวได้ต่อเนื่องนะครับ บริเวณภาคเหนืออีสานทางตอนบนจนถึงปลายเดือนมกราคม ระวังและดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลง ระวังอัคคีภัยในช่วงนี้นะครับ ส่วนภาคใต้ยังคงมีฝนได้โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไป ฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางพื้นที่บริเวณภาคใต้ทางตอนล่าง ตั้งแต่สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วน 16-17 มกราคม คลื่นลมมีกำลังค่อนข้างแรง 16-18 มกราคม ภาคใต้ทางตอนล่างเฝ้าระวังฝนตกหนัก คลื่นลมแรง คลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่ง จากนั้น 19-30 มกราคม มวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมจะอ่อนกำลังลง อุณหภูมิจะเริ่มเพิ่มสูงขึ้น ฝนมีน้อยลงนะครับ ลมมีกำลังอ่อนลง ทิศทางลมเปลี่ยนแปลง ในด้านของการเดินทางต้องระวังหมอกในตอนเช้า ส่วนภาคใต้ยังคงมีฝนเกิดขึ้นได้ ช่วงที่มีลมอ่อนต้องระวังฝุ่นสะสมนะครับ ในช่วงนี้การออกจากบ้านต้องสวมหน้ากากอนามัย ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ด้วยความห่วงใยจากช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ภาคเหนือจะมีอากาศหนาวในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 9-16 องศา สูงสุด 27-31 องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวจัด และจะมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 2-7 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศา โดยต่ำสุด 8-14 องศา และสูงสุด 27-30 องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 4-8 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศา โดยต่ำสุด 13-17 องศาและสูงสุด 29-31 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่งจะมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก 1-3 องศาโดยต่ำสุด 15-21 องศาและสูงสุด 31-33 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 2-3 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลอากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาโดยต่ำสุด 18-20 องศาและสูงสุด 31-33 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ทางตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 18-24 องศา และสูงสุด 27-32 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ส่วนมากจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศา และสูงสุด 29-32 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ดังนั้นขอให้ทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ